ซับอีกไหมลูกเลย
อะไรนะฮะเรียกว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยต้องเตรียมทิชชู่เลยเพราะได้ข่าวว่าเราจะสัมภาษณ์เรื่องที่น่าประทับใจกันถูกไหม
ไม่
ไม่อันนี้คือปอยเปียก
ไม่ใช่ไม่เปียกลูกไอ้ปอยเปียกพี่เข้าใจ
หนูพยายามสร้างให้มันดูดีอยู่
ฉันก็กำลังรักษาภาพลักษณ์ศิลปินอยู่
คิ้วหลุดเหรอ ไม่หลุดไม่หลุด
พี่นัท
ตรงไหน
ไม่เป็นไรฮะ
อะไรไม่ทันแล้ว
เลโก้ทำดูเช็คเลยเช็คดู
ตายแล้ว ซูมเข้าหน้าเลโก้ได้ไหมคะ
พอ
พร้อมครับ
พร้อมอยู่แล้วครับ
สวัสดีครับ
เปียกโชคเลยนะคะ เมื่อกี้คือคอนเสิร์ตใหญ่แล้วเหรอคะ
ยังครับไม่ยังน้ำจิ้ม
มินิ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 ของมินิอีกทีนึง
วันนี้มาร่วมงาน
Qfresh 8th birthday
ก็บอกเลยว่าจริงๆเรากินผลิตภัณฑ์ของ Qfresh อยู่แล้วแล้วก็ถือว่าคือผมไม่ชอบกุ้งอย่างที่บอกเลยมันเป็นอยู่แล้วเพราะว่ากุ้งเนี่ยเขาแบบดีมากจริงๆพี่นัทชอบกุ้งไหม
ใช่กุ้งเขากรอบมากครับตอนผมได้ลองแบบมันมีเมนูหลายอันมากที่แบบอยู่ในตรงนี้นะครับผมเรียกว่าพวกเราก็ไปแอบชิมมาแล้วก่อนเราขึ้นเวทีก็จากที่เห็นคือพวกเราแรงไม่ตกเลยเพราะอะไรเพราะเรากินอะไร
Qfresh
Fresh เห็นไหม
ไม่แล้วเขาแบบว่า8 ปีแล้วใช่ไหมพี่นัท
ใช่ครบรอบ 8 ปีก็เรียนเชิญ LYKN มาให้จัดมินิคอนเสิร์ตก็ขอบคุณมาก ๆ เลยครับผม
เอา birthday ไหมหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you
Yeah, Q Fresh.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Q Fresh.
โอ้ขอ
โอ้ยากเลยครับ
ครับผม
ร่วมฉลองเราก็คือจัดหนักจัดเต็มมาก
ครับผม
9เพลงจุกๆไปเลย
ใช่
เต็มเตรียม
ไม่เพราะเราเตรียมมา 9 เพลงเพราะเผื่อปีหน้า Q Fresh เรียกมาปีที่ 9
อ๋อ ยิ้มน้องอ้อม
เป็นยินยิน
แล้วถ้าเขาครบรอบ 40 ปีอย่างนี้ทำไมเนี่ย
เรา
41 เพลงเลยเหรอ
มาพร้อมไม้เท้า
โอ้โหพี่เบิร์ด
เป็น feel ยืนร้องแล้วทีนี้
เมื่อกี้พี่นัทบอกว่าพี่นัทชอบกุ้ง
ใช่
มีใครชอบอาหารทะเลอะไรอีกไหมคะ
จริงๆผมชอบเยอะมากเลยครับ เฮ้ย อันนั้นเราไปกินอะไรกันมานะวันนั้น
แต่เลโก้
ผมพูดได้ไหมว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องอาหารทะเลเนี่ย
พูดถึงเรื่องอาหารทะเล
International
ถึง
คือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องอาหารทะเลเนี่ย LYKN เนี่ยได้มีโอกาสนะครับไป outing ของ GMMTV มา ซึ่งเรียกได้ว่าเกาะติดชายทะเลเลยล่ะคราวเนี้ยครับพอ LYKN เนี่ยได้ไปนั่งทานอาหารทะเลนะครับผมทุกคนเนี่ยก็จะสั่งอาหารทะเลมากมายอย่างเลโก้เนี่ยแพกุ้งก็จะสั่งในเรื่องของอะไรปลากระพง แต่พี่กุ้งแต่
พี่กุ้ย
อันนี้
แต่พี่น้องตุ้ยของเราเนี่ยเลือกสั่งอย่างแรกเลยคือไข่เจียวฟู
อ่า
จะได้กินอยู่อย่างเดียวด้วยคือไข่เจียวฟู
ไข่เจียวปูเหรอ
คือ ฟูฟู
ชอบปูฟูครับ
เฟอ เฟอดูปากนัชชานะคะเฟอ เฟอไข่เจียวฟู
นึกว่าพี่ตุ้ย in trend อยู่ช่วงนี้
ไม่ได้เน้นนะชอบกินไข่เจียวปูฟู
อ่า
แม้แต่อยู่บ้านคุณกินอะไรผลิตภัณฑ์ของ Qfresh
โอ้ผมชอบกินมาก
กินอะไรครับ
เป็นเขาเรียกว่าปูกระป๋อง
โอ้โหปูกระป๋องด้วย
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยจริง
แล้วชอบกินปูกับอะไร
คือเวลาผมกินปูก็จะกินกับใส่จานแล้วก็แบบทานหรือบางทีเปิดปล่องมาใช้ช้อนพี่ฮงชอบกินอะไรนะของ Qfresh
ชอบกินกุ้งครับ
อ่า
มีคนแก่กุ้งยังคะ
อ่ะจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยไม่ต้องไม่ยากเลยครับ
อ่า
อ่ะจริงผมเป็นคนชอบกินกุ้งแบบมีเปลือก
ฮะ
เอ้ยพูดจริง
วิตามินเหรอ
มันมี
อ๋อ
ผมแบบ
ไคตินมีไคติ
มีเค
แคลเซียม
นอยู่
กุ้งที่มันทอดแล้วอ่ะ
ราตินเออ
แล้วแบบหนังมันไอแบบกรอบมากๆผมชอบเคี้ยวแบบหนังมันใช่
อ๋อ มันจะกรอบ
อาจจะ เป็น turn off ของใครหลายคนแต่ว่ามันอร่อยส่วนตัวใช่
ครับ
แล้วแต่ taste ของแต่ละคนนะ
ใช่
ใช่บางทีแบบหรือขี้เกียจแกะกุ้งผมก็กินแบบเอาไปทอดแล้วมันก็อร่อยมากจริง
แปลว่าโดยปกติชอบไปกินอาหารทะเลไปทะเลกันบ่อย
ใช่
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะฝากถึงงานนี้เผื่อปีหน้าปีที่9จะได้เห็น LYKN อีก
ครับ พี่นัท
ก็ฝาก Qfresh ครบรอบ 8 ปีด้วยนะครับผมใครที่อยากลองผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ก็ไปซื้อกันได้นะครับผมและแค่ลองแล้วบอกเลยว่าอร่อยและชอบมากๆเลยครับผมแล้วก็ ฝากไลยูด้วยนะครับผมให้ไปติดตาม Qfresh กันเยอะๆนะครับผม
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
อ่ะพรุ่งนี้เห็นว่าจะมีข่าวดี
อ่า
เปิดตัวเพลงใหม่
ใช่
อ่ะพูดถึงเพลงนี้นิดนึง
ครับก็เพลงซิงเกิลที่10
10
เอ็ด
11
1
11
เอ็ด
11ใช่ก็เพลง
หน้าเบอร์หลัง
หน้าเบอร์หลังชาร์ต Foreground ครับก็เป็นเพลงช้าปล่อย
เพลงที่สามปะ
teaser ไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
พร้อมกับนางเอกนะครับ
อ่า
พี่หรือน้อง
น้องป่า
พี่น้องป่าน
เพื่อนพี่น้องป่าน
ถูกต้อง
ครับผม
เหมือนเดิม
ก็เป็นแบบว่า อยากให้รอดูเพราะว่าไม่เคย LYKN ไม่เคยแบบว่าออกเพลงแล้วแบบแต่งตัวเหมือนกันเลย5คน ไม่เคย
พัดมีก็แต่ง
ไม่เรียกว่าแบบมันผ่านมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือ
ครับผม
Trust Me เนี่ยมันเป็นสีดำ
อ่า
แต่นี่มันมีสีขาว
ถูกต้อง
อ๋อไม่
มัน
ฟังคือ trust me อ่ะมันเป็นบอดี้การ์ดทุกคนแบบว่าทุกคนมาไอ้นี่ไงนึกออกปะ
ใช่พี่
แบบทุกคนรู้ว่าอันนี้คือบอดี้การ์ด
ครับ
แต่ว่าพอเป็น foreground เนี่ยมันอารมณ์แบบว่าเหมือน มันให้ feel แบบว่า5คนเนี่ย ใครจะเป็นพระเอก
อ่า
หรือว่าใครจะเป็นคนที่ถูกรัก
อ่า
หรือใครจะเป็นคนที่ผิดหวัง
อ่า
ติดตามชมได้พรุ่งนี้นะครับ ไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์
ไอ LYKN Official
LYKN Official ครับผม
เพิ่งโชว์เสร็จมันก็จะมีความแบบว่าช้าๆน่วงๆหน่อย
ไปยังเข้าใจอยู่
ประมาณนั้น ครับผม
เพราะเมื่อกี้เห็นเลโก้บอกพี่นัทจะเป็นคนอกหักเหรอคะ
อะไรนะ
เมื่อกี้บนเวทีเลโก้บอกพี่นัทเป็นคนอกหัก
โทษนะครับ
ในเวทีเป็นคนอกหัก
ไก่ไปนะ
อยากจะคุยกับพวกเธอเหมือนกัน
ในเวทีเป็นคนอกหัก
ใช่อ่ะเราว่ายังไงกับข่าวนี้
จริงๆต้องไปรอติดตามมันพรุ่งนี้นะ คือใน MV เนี่ย LYKN อาจจะอกหักทั้ง 5 คนก็ได้นะครับผม
อ๋อให้ไปทายกัน
หวังเลยเหรอ
หรือไปหักอกเขา
ใช่ ต้องรอดู แต่แน่ๆรักและยู LYKN ไม่อกหักแน่นอน ใช่ไหม ไม่ได้ยินเลยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขา
ใช่
แต่เขาคิด
ใช่เขาบอกใช่
อะไรเรา
ไม่มีอะไร
อ่ะเตรียมตัวไปถึงไหนนะคะคอนเสิร์ตใหญ่ของเอง
โอ้เรียกว่าเตรียมเยอะมากๆเรียกว่าเยอะเยอะกว่า เยอะกว่าครั้งก่อนๆ
ใช่
ครั้งก่อนๆคือครั้งแรกนั่นแหละใช่คือเราเตรียม list เพลงมาแล้วใช่ไหม
สุดๆเลย
คือ list เพลงของเราเนี่ยบอกเลยว่าโชว์แต่ละโชว์เนี่ยมันจะเรียกว่ามีกิมมิคของมัน แล้วบอกพี่นัทก็ชอบโชว์
เรียกว่าพวกเราตั้งใจให้คนดูนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยดีกว่า
แล้วสมมติเพลงช้าเขาเมื่อยทำไง
เพลงช้าเขาเมื่อยเหรอ
เขาต้องยืนใช่ไหม
ใช่
อ๋อเข้าใจได้
ใช่
ยืน
เราเตรียมตัวระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าคนที่ต้องเตรียมตัวให้ดีๆเนี่ยคือ LYKYOU เพราะวันที่ 30 สิงหายน วันที่ 30 สิงหาคมเนี่ยกำลังจะกดบัตรแล้ว
ครับผม
กำลังจะกดบัตรแล้วนะครับ 10 โมงไทยทิคเก็ตเมเจอร์บอกเลยว่า เตรียมนิ้วของคุณไว้ให้ดี ความไวครับต้องฝึกเขาไว้
ความไวเป็นของปีศาจ
ถูกต้อง เพราะว่าบัตรเนี่ยแบบว่าถึงแม้จะมี 2 วันแต่บอกว่าเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมาก supply demand เนี่ยบอกเลยว่า
โห
มากมาย
เพราะ demand LYKYOU เราเยอะมากๆ
ใช่ supply อาจจะไม่พอ
ใช่
สมมุติถ้าโซเอาเลโก้จะทำอะไรแบบ ตอบแทนแฟนๆหน่อยสิสองรอบ Impact โซเอานะ
สองรอบ Impact Sold Out เลโก้ประกาศเลยวันนี้
เลย
ครับผมบอกได้เลยว่าการที่จะเกิดเหตุการณ์โซเอา2วันติดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความพยายาม
เออ
ซึ่งสิ่งเนี้ยบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ LYKYOU มีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเชื่อเลยว่าการที่ทุกคนพยายามเนี่ยจะพาทุกคนไปสู่ความประสบความสำเร็จ และการประสบความสำเร็จนะครับจะพาให้เราเนี่ย พาไปสู่ความสุขความสมหวัง ผมว่าโอ้ย
ผม
ว่านะครับผมสิ่งนี้แหละที่จะเป็นสิ่งตอบแทนในการโซเอาทั้งสองวันนี้
ต้องเลย
ในการเต็มที่กับโชว์ทั้งสองวันนี้
ไลยูเขาพยายามขนาดนี้เขาก็ต้องได้ผลตอบแทนบ้าง
โอ้ผมบอกได้เลยว่าในสองวันเนี้ยคุ้มซิ่งกว่าคุ้ม
เฮ้ย
คุ้มสุดเลยแหละ
คุ้มสื่อเลยเหรอ
เกินคุ้มเลยล่ะ
โอ้โห
เลิศมากเลยล่ะ
ครับผม
พร้อมกันหรือยังล่ะ
อืม
30 สิงหาคมนี้นะครับ 10นาฬิกานะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ ใครที่พร้อมแล้ว หาร้านไว้ คุณอาจจะพลาดก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณพลาดไม่เป็นไรเลยเรามีนะครับ เป็น live streaming อ่ะนะ
เออ
live streaming
ไม่พลาดไม่พลาด
ถูกไหม
แสดงว่าแปลว่าบัตรจะโซเอา
อะไรนะครับ
ไม่รู้
คือ
แต่อยากให้โซเอา
มันเป็นเรื่องของ
แต่อยากให้โซเอา
ผมมั่นใจว่าตอนเนี้ย LYKN นะครับมีแฟนคลับเนี่ยอยู่มากมายหลากหลายแห่งเลย เชื่อว่าก็สิ่งนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าพาเป็นเหตุการณ์สำคัญ เป็นวันสำคัญให้เราเนี่ยได้มาเจอกันได้มาอยู่ด้วยกันหลาย ๆ นาทีหลาย ๆ ชั่วโมง ได้มีความสุขกันหลาย ๆ เพลงได้แบบมาเห็น LYKN จัดเต็มบนเวทีมีความสุขบนเวที ยังไงก็เชิญชวนให้มา จริง ๆ นะเนี่ย
จริง
แล้วพี่ๆสื่อจะมากันไหม พยักหน้าเลยต่อหน้ากล้องได้เลย
ล็อกที่ไว้แล้ว
ใครพยักหน้า
หันกล้องกลับไปหาตัวเอง
ใครพยักหน้าเนี่ยอันเนี้ยเด้ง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 มาเลยแปลว่าวันจริงวันจริงต้องมีนะ
เด้งไปที่ไหน
วันจริงต้องมีนะ
เรียกอะไร
อะไรนะฮะ
เอา
มีแล้วเนาะ
อ๋อโอเค
มาแน่แล้วคุณพี่จะแต่งตัวเป็นอะไรกัน
อ่ะแล้วสัมภาษณ์เสร็จ
เลโก้แต่งเป็นอะไร เลโก้อยากเห็นแต่งเป็นอะไรบอกมาเลย
คอนเซปต์คอนเสิร์ตคราวนี้คือ Dusk and Dawn ใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องเลยน้อง
อ่า
เป็น Dusk and Dawn พี่นัทอย่าหลุดนะ
ชาย
ครับผม
ไม่
Dusk and Dawn นะ
แล้วเราเป็น LYKN ด้วยก็
ยังอยู่
ยังอยู่
แต่งเป็นหมา
ป่า
หมาป่า
เรียกว่าอยาก
หมาป่าไงหมาป่าตอนกลางวันกลางคืนจะแบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย ให้ลอง
ให้เลือกแต่งเอาเองแล้วกันแบบว่าจะมาแบบว่าสวย
ไม่ไหวแล้ว
เหนื่อย
สดใสน่ารักสมวัยหรือว่าแบบว่าดุดันหรือว่า fierce ก็ตามใจ LYKYOU เลยเพราะว่าอยู่ใน Impact Arena ทุกคนสวยเหมือนกันหมดเลย
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ขอเข้าเรื่องเลย
ครับผม
ล่าสุดก็คือเป็นไวรัลอยู่นะคะ
ครับ
วันนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในโชว์คะถึงทำให้คุณวิลเลียมเป็นอย่างนั้นได้
อ๋อจริงๆนิดนึงครับก็คือแบบว่าเราแบบ track มันมีปัญหาเฉยๆใช่ครับแล้วก็แบบว่าอาจจะแบบว่าเออไม่ได้แบบมีเวลาเตรียมตัวมากมากขนาดนั้นใช่ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เออ อืมซึ่งโดยปกติเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมเวลาที่เราไปโชว์
บ่อยบ่อยไม่บ่อยนะไม่ค่อยบ่อย
ไม่ค่อยบ่อยไม่ค่อยบ่อยฮะใช่
แบบนานๆจริงๆถึงจะพบเจออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับใช่
คือผมว่าแบบมันเป็นเรื่องมันคืออุบัติเหตุอะเนาะมันก็เหมือนแบบมันอุบัติเหตุมันก็ความหมายก็บอกอยู่ว่ามันคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งแบบ
ใช่
เราทุกคนทุกฝ่ายเชื่อว่าทำเต็มที่หมดเพื่อให้มันจะไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่าอุบัติเหตุขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งพอมันเกิดขึ้นพวกเราทุกคนครับก็แบบพยายามให้มันแบบแก้ไขมันให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยใช่ซึ่งแบบที่พวกเราพยายามทำก็คืออยากให้ทุกคนได้มาดูโชว์เราบางคนอาจจะเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยครั้งที่สองครั้งที่สามแต่ว่าก็อยากให้ทุกครั้งมันเป็นโชว์ที่ดีอะไรเงี้ยใช่ซึ่งก็ผมมองว่ามันเป็นอุบัติเหตุแล้วกันที่แบบว่าเราไม่ได้ไม่ใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอก
ใช่แต่ตอนนั้นแจ้งก่อนผมไม่ได้ลมเสียนะบนเวทีอ่ะคือมันมีเวลาที่เดียวจริงๆเพราะอยู่บน stage มันต้องแบบว่า
ใช่
รีบแบบเออโชว์มันต้องแบบ continue ต่ออะไรเงี้ยใช่ก็แบบว่ารีบแบบเรียกรีบแบบเพราะว่าตอนนั้น
อืม
สื่อสารปัญหา
มันไม่ มี sound ตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็แบบให้ผู้จัดการรับเรื่องให้
ก็ปกติมาตรฐานของการโชว์ของเราเราจะวางไว้ประมาณไหนอะ เรามีเกณฑ์ไหมว่าแบบ
เออ
ว่ามันจะต้องแบบ อยู่ในจุดไหน
ยอดเยี่ยมเกรียงไกร
เออ
ผมว่าเป็นจุดที่รู้สึก LYKN ทุกคนรู้สึกว่าลงมาแล้วเรารู้สึกเต็มที่มากกว่าครับผมแบบว่า enjoy เต็มที่สนุกสนานแบบมีความสุขไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ้ไม่น่าเลยเสียดายจังอะไรอย่างเงี้ยผมว่านั่นคือ limit ในสิ่งที่พวกเราทำได้ในแต่ละโชว์ในแต่ละครั้งแล้วครับผมยังไงทุกเพลงก็มันขึ้นอยู่กับว่า
ใช่
มันไม่เกี่ยวเลยว่างานนี้เราจะโชว์4เพลงงานนี้เราโชว์9เพลง limit เวลาเท่าไหร่เกณฑ์เท่าไหร่เงี้ยผมมันขึ้นอยู่กับว่าเรา enjoy มากแค่ไหนเรามีความสุขมากแค่ไหนแล้วก็สิ่งนี้แหละครับมันคือเรียกว่าเป็นบรรทัดฐานของ
ใช่
LYKN ที่มีมาตั้งแต่วันแรก
อืม
และเชื่อว่าในคอนเสิร์ตก็จะเป็นเช่นกันครับผมยังไงก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนจะ
อืม
ได้เห็นแน่ๆคือ LYKN enjoy อยู่บน stage ในพื้นที่ของพวกเราครับผม
ครับผม
เพราะแต่ในคอนเสิร์ตคือเราเนียบแน่นอน เตรียมเพราะว่าแสงสีเสียงมาเยอะมาก
อันนี้ก็ต้องซ้อมกันเยอะๆเลยล่ะค่ะ เพื่อให้ไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่าอุบัติเหตุ
โดยเฉพาะแสงจากแท่งไฟก็อยากเห็นเยอะๆเหมือนกันนะ
เฮ้ยเรามีปล่อยไปแล้วนี่
บ้ามันมีเวอร์ชัน2หรือเปล่าแท่งไฟน่ะ
เอามันเป็นยังไง
รู้หรือยังมีแท่งไฟเวอร์ชัน2แล้ว ไม่ดีหรอกไม่ดีหรอก ยีบไปก่อน ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมครับ ใช่เห็นไหม
ใครไม่ได้ยินให้กรี๊ดใครไม่ได้ยินให้กรี๊ด
มาหมดเลยทีนี้
ใครไม่ได้ยินให้กรี๊ดใครไม่ได้ยินให้กรี๊ด
ได้ยินได้ยิน ครับผม
อ่ะก็คือเราไปเจอในคอนเสิร์ตได้
อยากให้ทุกคนมามากเลยคอนเสิร์ตก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้มีโอกาสมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองแล้วกันก็ถือว่าเป็นครั้งที่2ครับแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ Impact Arena เมืองทองธานีก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่นี่เพราะว่าเป็นเวทีที่คาดว่าศิลปินหลายๆคนก็แบบอยากมา perform มากๆเลยแล้วก็แบบที่ศิลปินทุกคนที่ได้เคยมา perform ก็แบบระดับเจ๋งๆทั้งนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็มีความกดดันครับแต่ก็สัญญาว่าจะซ้อมอย่างเต็มที่แล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
อ่ะกดบัตรเมื่อไหร่นะคะ
กดบัตรวันที่ 30 นะครับผม
30เลยนะ
สิงหาคม
สิงหาคมนะ
สิงหาคม
สิงหาคม
10 นาฬิกาครับ 10 นาฬิกาตรงนะครับที่ thaiticketmajor.com นะครับบอก
กดบัตรอันนี้กดบัตร
ไม่นะเราไม่ได้โชว์ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
บอกก็ไม่บอกกดบัตรไม่พูดกดบัตรเหรอ
พอแบบว่า มันมาสองคน
อ๋อพูดพร้อมกันชนกันเมื่อกี้
เราโชว์ที่ Impact Arena นะครับ Impact Arena
ที่ไหนนะที่ไหนนะที่ไหนนะพี่นัทพี่นัทไม่พูดเลยอ่ะ
Impact Arena เมือง
เจอกันได้นะครับ 18-19 ตุลาคมนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานี
โล่งใจโล่ง
โอ้ยขี้แกล้งกันจังเลยเนี่ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เปิดค่ะ
ไปดูให้แม่หน่อยลูก เรียกแม่ไปก่อน ขอไม่เจอรู้
สงสาร
เขาซูมแล้วเลยโก้
ยิ้มสิลูกยิ้มยิ้มสิลูกยิ้ม
<laughs>
มือถือกล้องนี้นะคะ มือถือกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ2โอเคค่ะ